สวัสดีจ้าช่องมาดามแพทนะจ้ากับมาดามแพทนะ มื้อนี้นะจ้ามาดาม เห็นว่าอยู่อุดรนะจ้าอยู่อุดรทางอีสานนะแม่จ้าอากาศมันก็เริ่มเย็นแล้วนะจ๊ะเนาะเมนูยามอากาศหนาวๆนี่ก็สิคิดฮอดอิหยังจ้าก็สิคิดฮอดข้าวจี่แม่จ้าข้าวจี่นี่ก็มาดามมักมากินเนาะแต่ว่ามาดามมี มักกินแบบที่ว่ามันมีแบบว่ากะทินำนะจ้าที่เขาเอิ้นว่าข้าวมูนจังซี้นะจ๊ะเนาะก็เลยไปเปิด YouTube เบิ่งดูว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะจ๊ะก็สิลอง <laughs> เฮ็ดเบิ่งดูว่าสิกินได้บ่นะจ๊ะเนาะแต่ว่าเขาสูตรใดมันก็บ่มีผิดมีถูกนะจ๊ะเนาะก็แล้วแต่เราสิมาเอา ปรับสูตรเอาจั่งซี้นะจ๊ะเนาะอย่างตอนที่เราน้อยๆจั่งซี้นะข้าวจี่แบบดั้งเดิมเลยจั่งซี้นะจ๊ะเราก็สิแบบเอาจกมาจากกระติบนะจ๊ะเนาะปั้นๆแล้วก็ทาน้ำอ้อยเนาะสมัยแต่กี้มีน้ำอ้อยแม่นบ่จ้าทากล้วยก็คืออิหยังก็ได้ที่มันหาได้ตามบ้านเราจั่งซี้นะจ๊ะเนาะมันบ่ได้แบบว่าพิสดารอิหยังจั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะ หนาวๆผิงไฟไปนำจี่ไปนำแหมจ้าโอ๊ยคือแบบว่า <laughs> คิดฮอดคิดฮอดบ้านแหมจ้าแบบว่าอารมณ์แบบคนเด็กอีสานน่ะสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะมันหนาวแม่นบ่ล่ะ
จ้าอันนี้ก็เป็นไข่เนาะจ้าผสมไว้แล้วกับน้ำตาล น้ำตาลไอ้นี่นะจ๊ะเนาะคือนี้ก็ น้ำตาลมะพร้าว จ้าแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็ตีๆมันเข้ากันเนาะ
ใน YouTube แม่ใหญ่เพิ่นว่าไว้จั่งซี้นะก็เฮ็ดนำเลา เลาว่าสูตรนี้นี่คือ สำหรับสูตรแบบเขาเจ้าเป็นแม่ค้าเก่าจั่งซี้นะจ้ะนะ มาเบิ่งดู สิเป็นจั่งใด จ้ารอบแรกเมื่อกี้นี่แม่จ้า ใส่น้ำมันกะทิหลายโพดจ้าก็เลยมันเละแม่จ้าแล้วก็ข้าวเหนียวคล้ายๆว่ามันเหนียวอะจ้ะมาดามเอาหม้อหุงข้าว หุงแหมจ้าบ่ได้เอาบ่มีหวดบ่มีหยังเนาะ ทีนี้มันก็สิเป็นคล้ายๆว่ามันเละนิดนึงสินะเรากะข้าวเหนียวน้ำยังบ่ถูกก็เลยอันนี้เป็นรอบสองแล้วจ้ะเฮ็ดอีกรอบนึงรอบนี้ก็ดีขึ้นมาแน่จ้าคล้ายๆว่าใส่กะทิหน่อยๆเนาะแล้วก็ ข้าว <laughs> ก็ดีก็รอบแรกหน่อยนึงก็พอเป็นก้อนๆได้อยู่จ้า เดี๋ยว <coughs> ก็สิลองเฮ็ดต่อไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามาดามเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วเนาะสิลองเฮ็ดเบิ่งการเฮ็ดอาหารเมืองนอกจั่งซี้น่ะจ้าก็สิมีปัญหาแบบนี้เนาะคือมันบ่ได้มีอุปกรณ์ที่อยู่บ้านเราแหมจ้าแล้วก็ เราก็ต้องแบบว่า ปรับเปลี่ยนสูตรหรือว่าลองผิดลองถูกเนาะจ้าไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ <laughs> ถือว่าเป็นการทดลองเนาะจ้ะเนาะ ไปเดี๋ยวสิ ถิ้มไว้มันเย็นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมาดามสิมาปั้นเบิ่งก็สิพอปั้นได้อยู่จ้า ปั้นได้อยู่แต่ว่าก็สิเละๆนิดนึงเนาะ ลองดูต่อไปนะจ๊ะ ลองปั้นเบิ่ง
เออ อุ๊ยเฮ็ดแบบนี้ เฮ้ย เฮ็ดแบบนี้ก็ดีจ้ะอะ เอออันนี้ดี นี่แบบนี้เลย ตึ้งๆนี่ ง่ายดีจ้ะเอาใหม่อันนี้ เอาทัพพีเนี่ยแม่จ้าที่ตักข้าวเนาะตักเข้าไป ตักเข้าไปจั่งซี้ ก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอามือตบๆ ข้าวเหนียวมันจะบ่ค่อยติดมือนี่เด้ได้อยู่ เอามา <laughs> ตึงๆได้จ้ะได้อะ อันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะต่อไป เอาละจ้าอันนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนะจ้ามาดามสิเฮ็ดแค่6ก้อนนะจ้าก็สิเอาข้าวใส่ ในเตาอบหรือโอเว่นเลยจ้าแต่ว่าจะใส่เป็นแบบกริลเนาะเป็นแบบปิ้งลองเบิ่งดูว่าสิเป็นจั่งใด เริ่มกล้ามแล้วจ้าเดี๋ยวมาดามจะเอาออกมาทาไข่จ้า นี่ นี่จ้ากำลังกามพอดีเนาะเดี๋ยวเอาไข่ทา โอเค จากการมาดามเอาไข่ทาแล้วจ้ะเดี๋ยวก็สิลงไปย่างต่อจ้ะ กลิ่นกำลังมาจ้ะหอมออกมาแล้วนะจ๊ะนะกำลังได้ที่เดี๋ยวจะเอาขึ้นมากลับอีกด้านหนึ่งเด้อจ้ะ จ้า ข้าวจี่นะจ๊ะ สูตรทดลองของมาดามมื้อนี้นะจ๊ะก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เฮ็ดอยู่หมดมื้อได้ส่ำนี้จ้ะ ก็หน้าตาก็พอได้อยู่จ้าแต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าสิปรับปรุงแล้วก็เฮ็ดให้มันดีกว่านี้นะจ๊ะเนาะก็ ข้าวเหนียวก็บ่ให้มันแข็งกว่านี้นิดนึง แล้วก็เอาไปปิ้งอยู่ใน เครื่องปิ้งนะจ้ะเครื่องปิ้งมาดามก็มีจ้ะแต่ว่ามาดามสิลองเบิ่งในเตาอบเบิ่งนะจ๊ะว่าถ้าใส่แบบกริลมันจะเป็นจั่งใดจั่งซี้นะจ๊ะสรุปก็คือต้องใส่เครื่องปิ้งเพราะว่าเวลาไข่มันไหลลงน่ะจ้ะมันได้ไหลลงออกไปเลยจั่งซั้นน่ะสิได้บ่ได้กองอยู่ในถาดจั่งซี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิลอง ชิมเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด <laughs> ก็นุ่มอยู่เด้อล่ะจ้านุ่มอยู่ เห็นควันบ่ <laughs> ควันร้อนๆ
แซ่บอยู่จ้า แบบกะทิน่ะก็บ่แบบ บ่หลายโพดแหมจ้าบ่แบบว่าพอหอมๆนี่จ้ะพอนุ่มๆก็ได้กลิ่นกะทิ อืม รสชาติให้10เลยจ้าแต่ว่าหน้าตาเอาไปสัก7เนาะ7ก็พอนี่จ้ะ อืม อืม โอ๊ยคิดฮอดบรรยากาศแหมจ้านั่งผิงไฟเนาะแล้วก็เอาข้าวจี่มาจี่จั่งซี้น่ะแหมหนาวๆเย็นๆอยู่ทางอีสานแหมจ้า อืม จ้ามื้อนี้ก็มาดามก็ ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจะไปจัดการ หมดนี้บ่รู้ว่าสิหมดบ่จ้า <laughs> หกก้อน เดี๋ยวคราวหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวมาดามก็สิพัฒนาสูตรข้าวจี่มาดามนี่ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันเป็นตาหน้าตาดีกว่านี้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ไปกันจ้าสวัสดีจ้า